ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟทนายนะครับผม ก็แวะกินกาแฟก่อนที่จะไปวัดนะครับ บรรยากาศร้านสวยทีเดียวนะครับผม เมื่อกี้เราไปดูที่พักมาแล้วครับห้องข้างกว้างนะครับ ห้องกว้างดีนะครับ ก็สะอาดดูสะอาดสะอ้านนะครับ พื้นที่ก็ไม่ได้ใหญ่มากครับมีสระว่ายน้ำอยู่ตรงกลางนะครับ
อ๋ออันนี้คอหมูย่างนะคะ อันนี้ยำหอยนางรมนะคะ
ใช่ชอบอันเนี้ย
สีสันจัดจ้าน น่ารับประทาน อร่อย แซ่บ
เดี๋ยวกินเยอะเดี๋ยวคึก
ไม่กินก็คึก กินอาหารมื้อเย็นกัน เพราะว่าร้านนี้อร่อย รอคิวประมาณ 40 นาที แต่ว่าพอเข้ามานั่งปุ๊บอาหารนี่สั่ง
ไม่ถึงหรอก
เร็ว อาหารใช้ได้ครับเร็ว
ทุเรียนอร่อย อร่อยไหมผมบอกอร่อย
อีกจานปะล่ะ
แค่นิดเดียวเองอ่ะ อันนี้
อีกจานปะล่ะ
มันซื้อตลาดแล้วเยอะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟทนายนะครับผม ก็แวะกินกาแฟก่อนที่จะไปวัดนะครับ บรรยากาศร้านสวยทีเดียวนะครับผม มีบ้านต้นไม้ด้วยนะครับ แต่เขารับน้ำหนักแค่100 กิโลเขาเขียนไว้นะครับต้องระวังนิดนึงนะครับ อย่าเดินสวนกันนะครับ ถ้าน้ำหนักเกินนะครับ วิวสวยทำทางเดินนะครับเลาะต้นไม้ไป สวยงามใช้ได้ ตอนนี้ก็นั่งรอกาแฟเดี๋ยวเขามาส่งนะครับ ถึงแล้วครับผมหาดชะอำนะครับ
เซเว่นแล้วจ้ะ
อยากกินหมึกช็อตอ่ะ
แล้วแซ่บไหมจะปรุงอร่อย
เมื่อกี้เราไปดูที่พักมาแล้วก็ค่อนข้างกว้างนะครับ ห้องกว้างดีนะครับ ก็สะอาดดูสะอาดสะอ้านนะครับ พื้นที่ก็ไม่ได้ใหญ่มากครับ มีสระว่ายน้ำอยู่ตรงกลางนะครับ ก็ ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ครับ เด็กก็เล่นได้ครับ ก็คือไม่ลึกมากนะครับ ผมก็เดินไปดูริมทะเลกันนะครับ
เราจะไปเดินหาดกันนะคะ
ระยะทางประมาณ100 เมตรนะครับเดินไปนิดเดียว
ไปนั่งชิวๆ
อยากกินซาซิมิ
นู่น ด้านหน้า ทะเลละ อะไร
ยิ้มหน่อยด้วย
บรรยากาศชะอำวันนี้นะครับ หน้าหาด คนคึกคักมาก เต็มทุกซุ้ม เด็กก็เล่นทรายกันไป วันนี้ก็เบาๆนะครับ ข้าวเที่ยง
อ๋ออันนี้คอหมูย่างนะคะ อันนี้ยำหอยนางรมนะคะ
พี่ชัยชอบอันเนี้ย
สีสันจัดจ้าน น่ารับประทาน
เหมือนโปรดที่ไทยเลย
อันนี้ข้าวผัด ทะเลรวมมิตร กุ้งตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ ตามด้วยส้มตำไทยเด็กน้อย และส้มตำปูปลาร้า
เอาเลย เต็มที่
ว้าว
วามาวา
ยำ หอยนางรม
พี่เอากล่องไหมจ๊ะ
ยำมาแล้วยำสำเร็จรูปมาแล้ว
พอไหมเอาสองกล่อง แต่เอาตังค์มาให้
ลอง
หนูให้4 กล่อง 100 ได้นะพี่เอาสี่ไหมจ๊ะ
ชิมรสชาติดู
ว่ากัน
แม่พริกไทยนะคะ
สี่กล่องไหมพี่4 กล่อง
ว่า
แล้วสี่กล่อง
100 ค่ะ
รสชาติใช้ได้อยู่
เอาสี่กล่องเดี๋ยวตังค์มาหน่อยดิ100
จี๊ดจ๊าด
เอาตังค์เอาไว้กิน อร่อย แซ่บ
แซ่บ
กินเยอะเดี๋ยวคึก
เข้มข้น
เดี๋ยวกินเยอะเดี๋ยวคึก
ไม่กินก็คึก
มาวา
อ้าวเจอหอยที่มันยังมีชีวิตอยู่
มาวาไม่ใกล้ อ่ะ
อร่อยอยู่นะ
มา
ดื่มหน่อยก็ได้
นั่งได้นั่งอยู่เอามาลูก
เพิ่มรสชาติให้จี๊ดจ๊าด
อุ้ยทราย
เดี๋ยวมาชิมส้มตำดีกว่าเอ้ยตำมะม่วงปลาร้าน่ะ
นี่มาอันนี้มอง เป็นไง
ไม่นัว มะม่วงไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ กำลังดีไม่งั้นเปรี้ยวมากติดกัน ถือว่าอร่อยอย่างเงี้ยเลย
เอาจากคนแล้วอ่ะ
แต่ชอบกินหอยมากกว่านะ
ใครก็ชอบของ
เดี๋ยวกุ้ง
ชาแม่ว่ามากินก่อนมา
ชอบดองกระถิ่นเนี่ยไม่รู้ใครคิดมาตั้งกันดีครับ
กระถิ่นไก่
กินแล้วมาก็กินกับผักยอดผักอื่นก็ได้
แล้วเจ๊ไม่มา
ส่งงานอยู่เข้ามานั่งก่อนมาเดี๋ยวก็เล่น
พอทีหลังถ้ามีสระน้ำเอานี่มาด้วยนะ
ให้หมดนะ ถ้างั้นไม่ให้กินมาเล่นแล้ว กินอันนี้ข้าวด้วยลูกไม่ติดกับไข่ไม่ได้ลูก วากินให้หมดเก่งมาก แม่จะเอาข้าวใส่
เขาจะกินหมดก่อนเจนมานะ
เจ๊ทำงานอะไรอ่ะ ส่งงานอะไร
ไม่รู้มันส่งอะไรงาน
เพราะอะไรอะเขื่อน
วันหยุดเมื่อวันนี้
เอาก็มีงานมาดีก็ดูดิ
เขาไม่อยู่หรอว่าสัตว์
ทำงานตลอด ไม่จะหยุดแต่บัญชีอะ
มีพริกแบบ นี้เป็นหน่อยเผื่อวานที่จะขายน้ำ
เดี๋ยวเพิ่งเอาชูชีมาก่อนอย่าเพิ่งลง เธออยู่ตรงนี้ก่อนเอาชูชีมา อ๋อเอาชูชี เอาชูชีมา เอามาให้เราว่าไปตรงนู้น อย่าเพิ่งลงนาวา
ตอนนี้ก็ประมาณ2 ทุ่มแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปหาข้าวกินกันนะครับผมที่ห้วยทรายนะครับ เห็นเขาบอกว่าร้านนี้นี่เด็ดเลยนะครับผมแถวห้วยทรายนะครับเดี๋ยวเราจะออกไปหา ข้าวกินกันนะครับเป็นข้าวเย็นนะครับผม ก็ไปดูว่ามันจะเด็ดจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกัน
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน
แม่ว่ามียุง
ครัวห้วยทรายนะครับ
ยุงกัดนะวา
มากินอาหารมื้อเย็นกันเพราะว่าร้านนี้อร่อย รอคิวประมาณ40 นาที แต่ว่าพอเข้ามานั่งปุ๊บอาหารนี่สั่ง
ไม่ถึงหรอก
เร็ว อาหารใช้ได้ครับเร็ว
เดี๋ยวให้กุ้งมาใช้
ข้อดีคือข้าวฟรีครับ สมมติว่าคุณมาเนี่ยไม่ต้องห่วงถ้าคุณกินข้าวเก่งเนี่ย
นี่กุ้งวากุ้งแน่นๆเลย
ข้าวนี่ไม่เสียตังค์ ดีครับร้านนี้โอเคเลย
สั่งข้าวแล้วก็สั่งน้ำปลามา
นะ
ผัดเผ็ดหมูป่า ไม่ใจเป็นปูพริกเหลืองพี่ไม่กินตอนวันนี้แล้วปวดหัวหยุดก่อน แต่ชอบมากนะตอนเนี่ย
ผัดเผ็ดหมูป่า นะเนื้อหมูมาเป็นชิ้นๆเลยครับเนี่ย หมูป่าแท้ต้องมีขน
มันคงไม่ได้มาเป็นตัวหรอกนะ
นะไม่มีขนต้องหมูป่าขนมันเยอะ
มาเป็นชิ้นนะถูกแล้ว
นะ อ๋อไม่เล่นมุกมา มาชิมดูนะ
ถึงเครื่องไหมถึงเครื่องไหม
โห โหเผ็ด
น้องก็มีอะไรที่ช่วยบ้างปูและกัดพี่อะ
เผ็ด รสชาตินี่ครับ
มีพัดลมไหมอะ
จัดจ้านมากรสชาติ โห ถือว่าเผ็ด
อร่อยไหม
สุดยอดเลย เผ็ด
มีพัดลมไหมอะ
เอาชิ้นใหญ่อะ
อ่ะลูกเอาชิ้นใหญ่ไป
ลาด
อ่ะรักที่แม่อร่อยใช่ไหมมันหนืดดีอะลูก
โห
โอ้เยี่ยมเลย
กัดทั้งตัวเลยปะ
เฮ้ย เอาครับแบ่งเอา
ขอข้าวเพิ่ม
โอ้ยเผ็ด
เผ็ดไหม
โอ้เผ็ดมาก
อร่อย เขาบอกอาหารไทยอ่ะ เขาบอกพี่น้ำต้องบอกเผ็ดน้อยนะมันโทรมาช้าไปหน่อย
อันนี้จูจีปลาทู
ถ้าพี่น้ำไม่กินเผ็ดต้องเผ็ดน้อย
อร่อยนะ
อร่อยไหม
หอมเลยอะ
กินหน่อยดิ
หอมกะทิเลย
หอมพริกแกง
หอมกะทิ
ใช้ได้
อันนี้เผ็ดเผ็ดกำลังดีไม่เผ็ดมาก
และนี่เผ็ดมากเหรอชิมดิ
เฮ้ยเผ็ดหมูป่า
อันนี้เห็นบอกเผ็ดมาก
หมูป่าเผ็ดมาก
เผ็ดก็คือดับกลิ่นป่าไงต้องดับกลิ่นป่า
แกงป่าต้องเผ็ด
เหรอ
ร้อนเลยเผ็ดร้อน
หมูป่ากรุบเหรอ
มา แสบตูดด้วย
ปูก้อนอะพริกเหลืองเนี่ย ใส่ปากเลยใส่ปากเลยใส่ปากเลย
หอม หอม หอมเครื่องแกง เนื้อปูนิ่มครับหวานเนื้อปูสด
ก้อนใหญ่ๆ
แล้วตอแม่งมันจังเลย มีพริกอีกเปล่าวะเนี่ยไม่มีพริก
ไข่ตุ๋นทะเลอ่ะ
อ่า
แล้วกำลังเผ็ดๆด้วยกินร้อนๆนี่เข้าไปนะโอ้โหเรียบร้อย
มาเติมน้ำก่อน
แมวแมวน้ำ
ไฟ
ร้อน
จะเป่าได้เป่าไหมอ่ะ
ร้อน
ไม่ร้อน
เป่าก็ยังไม่หายร้อนเลย มันร้อนลึก
มันเดือดไง
<laughs> อร่อย
ร้อน ร้อน
เราบอกแล้ว
ยศ
ไข่ตุ๋น ร้อนร้อน
ชาเขียวช็อกโกแลตสตรอเบอรี่
อันนี้มะพร้าว มะพร้าวลูกอร่อย มะพร้าวมีเห็นอยู่
เนื้อ เด้งมากไข่ตุ๋นนะ รสชาติดีนะ
แก้ไข่ตุ๋นแก้เผ็ด
รสชาติกลมกล่อมเลย
แต่มันร้อนนะ
ดี
มาได้ไปใจเย็น
ต้องรอให้มันละลายก่อน
คืน ขวด จำไม่ได้คืนขวด
ขวดใหญ่คืนขวด
ขวดนึงไม่คืน
ว่าไง ฟรึบ
ต้มมันยาก อ๋อ
น้ำตาล
ใส่ เพิ่มความหวาน
ไม่แค่นี้เหรอครับ
ขนมปังกระเทียมไง
ลดความเข้มข้นของกาแฟ ซองกัน
ก็เอามาตีไงก็เราก็ไม่เอามีดมา เราก็ต้องทำแบบนี้
เพชรบุรี วัดคือไปวัดนั้นเดี๋ยวเราไปไหว้พระวัดนั้นก็กลับ เดี๋ยวเราก็ไปแวะคาเฟ่ที่หนึ่งกินกาแฟอีกรอบ
อยากไปนั่งคาเฟ่ หาคาเฟ่เลย แต่เพชรบุรี รถ
ก็คาเฟ่แถววัดก็ได้แต่มันเป็นคาเฟ่เล็ก
ใช่เมื่อคืนนอนหลับสบายดีไหม
สบายครับสบาย หลับลึกเลยไม่รู้เรื่องเลย
อืม
ขอมีดหน่อยสิ
ห้องพักเขาดีฮะหรือว่าที่นอนนุ่ม
ดี <coughs> เมาครับ
เอาเมา
เราจนไม่อยากกินแล้ว
ร้านอาหารเมื่อวานเป็นไงบ้าง
ใช้ได้อาหารดีอาหารเร็ว
งั้นตอนแรกเข้าไปนี่คิววิ่งอย่างเยอะอะ
อร่อย คิวเยอะมากนะ
แม่บอกให้ไปเฝ้าน้อง
คิวอย่างเยอะเลยรอประมาณ20 นาที แต่ก็แป๊บเดียวนะ20 นาทีอะ แต่พอไปสั่งอาหารปุ๊บแป๊บเดียวอะ อาหารไวค่อนข้างไวนะ
ชาติใช้ได้อยู่
อืม
แต่ค่อนข้างเผ็ดนะ
โอ้ถ้าคนไม่กินเผ็ดนี่หมดสิทธิ์ต้อง
ต้องบอกเขา
เวลาสั่งต้องบอกเด็กว่า อย่าเผ็ด แกงหมูป่าเนี่ยผัดเผ็ดหมูป่านี่กินไม่ได้เลยเผ็ด
เออมาอุ่นที่อยู่มาเนี่ย
อยู่ที่ไหนให้
ทิ้งไปแล้วเอากลับมา
ยุดไปกินแล้ว
<laughs> นะครับไปไหนกันต่อครับเราจากนี้
ก็เดี๋ยวออกจาก ที่พักเสร็จวันนี้เราจะไป ไหว้พระอีกสักวัดหนึ่ง แล้วก็ ไปคาเฟ่หาคาเฟ่นั่งกินกาแฟชิวๆแล้วค่อยเดินทางกลับ
หมูตอนเช้าน้ำลงอ่ะ
บอกที่จะเพื่อนที่ลงในเฟซอะเห็นแล้ว ไทย กาแฟคนไทยไม่กินแล้ว
ดี
มาชิมกาแฟยามเช้า ตอน11 โมง
11 โมงนี่ไม่เช้าถ้าผมกินไปไม่ใช่เหรอ
สั่งอะไรคุณ
เขาก็ปั่น
แล้วก็โกโก้ปั่นแก้ว
กินเป็นอย่างเดียว
อะไรนะ ไม่อยากกินไง ร้อยก็เย็นนะชาไม่มีปั่นนะมีโกโก้เย็นนะ โกโก้เย็น
บ๊วยไหม
ว่าแม่มีข้าวผัดทะเล
ฮะ บ๊วยโซดาเอสเปรสโซ่
ผม
ไม่คนวัยรุ่นน่ะเขาไม่กินหวานกันนะลูกแต่เราอ่ะเออแม่ก็ไม่กินหวานนะ
มันเป็นโกโก้แท้ไง
แต่พ่อกินหวานก็จืด
มิสเตอร์บอมบักติก
แปลอร่อยไหมเจด
จิบกาแฟเสร็จแล้วก็เราก็เดินทางต่อเดี๋ยวเราจะไปวัดสำมะโรงนะครับ วัดนี้นะครับผมอยู่แถวหาดเจ้าสำราญนะครับใกล้ๆกันทางนู้น
พี่ก็ไม่ชอบเท่าไหร่นะ แต่กินได้
วัดนี้คือจะ
ทางไหนทางนู้นอ่ะ
ทางนู้นแหละแถวหาดเจ้าสำราญนะวัดนี้คือเขาจะดังเรื่องท้าวเวสสุวรรณนะ
กินกาแฟ เหรอ
จะเป็น
ไม้จันหอม
มิสเตอร์บอมบักติก
พี่ไปขอพรได้ดิ
ไม่ไม่ไม่
ท้าวเวส แต่องค์ไม่ใหญ่เป็นองค์เล็กนะเป็นไม้แกะสลักนะครับอายุกว่า400 ปีนะครับ
มันอยู่ได้ไงอ่ะ
ก็เดี๋ยวก็ไปดูกันหน้าตาเป็นยังไงครับ
อากาศดีแล้ว
แล้วผมเคยไปมาครั้งหนึ่งแล้ววัดนี้นะครับ
สวยไหม
ขึ้นแล้วใช่ไหม
ก็คือเป็นแบบ
เป็นวัดบ้าน
บ้านๆนะครับ วัดเล็กๆครับไม่ใหญ่มากครับ
หมายถูกแล้ว พูดภาษาอังกฤษตอนนี้ได้นะฝรั่งมาพอดี
พ่อโตพ่อบ้านแหลม
มีใคร
ห้าพระเธอเนี่ย
ใช่ไหม
ไอ้ขึ้นคนเลยลูก เดี๋ยวหมดเลยจะเข้ากล้องไหมน่ะ
ดูสิ
วันนี้คนเยอะนะครับพอดีที่วัดมีงานบวช คือจากอาทิตย์แล้วมาคราวนี้คือวัดเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยครับมีการสร้างศาลาใหม่ครับหลังใหญ่ด้วย
กุ้ง
ต่อไปเราก็จะไปหาข้าวกินกันนะครับ แถวนี้แหละครับ ไม่รู้ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวหรือร้านขนมจีนดี
ใส่แว่นอย่างนี้เราดูแก่ไปเลยปะเนี่ย
เดี๋ยวไปดูก่อนว่าร้านขนมจีนยังเปิดอยู่ไหมนะ ถ้าขนมจีนปิดก็ไปหาก๋วยเตี๋ยวกินแล้วกัน ตอนนี้เราก็อยู่แถวในเมืองเพชรบุรีแหละมาวนหาข้าวกิน ใช่ไหม หาร้านไม่เจอ เมื่อกี้ผ่านไป2ร้านแล้วคนแน่นร้านเลย ปิด
รถคันขาวจอดอยู่
เปิดอยู่พี่ เปิด มีคนกินอยู่น่ะ วนกลับมา
คนกินอยู่คันเดียวนะคะ
ที่ไม่มีคนเพราะว่า
ไปกันหมดแล้ว
หมด
ไปแล้วอ่ะ
ได้มาตอนหมด
ร้านปิดกี่โมง
ปิดประมาณ 3-4 โมงเย็น
มาช้า
เนี่ยทอดมันใส่กะเพรา
ใช่ไป
เครื่องเคียงก็มีอะไรนะทอดมันกับไข่ต้ม
ใช่
อร่อยขนมจีนอร่อย อยู่แถวในเมืองเพชรบุรี
ที่หลงน้ำยา
ไม่มีใครทำอร่อยที่บ้านสำหรับฉัน แต่นั้นไม่ได้เรียนสูตรไว้เลย
อันนี้ของผสม
น้ำปลา
ซอส
น้ำยาน้ำปลา
หนูหยอดน้ำพริกถั่วหน่อยไหมคะไม่เผ็ดเลย
ไม่ใช่นี่
ไปเอาขนมตาลมีคาเฟ่ป่ะล่ะ
เอาอยากไปด้วย กาแฟยังไม่เต็มอิ่ม
แล้วที่เธอไปรอบที่แล้วอ่ะเธอกินอะไรอ่ะแย่งกินหมดเลย
ปากกับกะทิ
ซีดเลย มันก็ซีด
อร่อยไหม
มีการเขี่ยผักออกไม่กิน
ไม่แล้วผักในหมูกระทะกินไหมเนี่ยกิน
จานละชามสองแล้วเราอ่ะ
จานแรกน้ำยาผสมน้ำพริก ก็ดีครับ
จานที่สอง
เลยลองจานที่สองเลยลองน้ำยาอย่างเดียวน้ำยา
อย่าล้วน
ไม่กินผักอ่ะ
กินเนี่ยผักเนี่ยผักเลยกินพริกด้วยมันกินพริกด้วย
มันถึงจะได้รสชาติเพิ่ม ความจัดจ้าน ใส่พริกเข้าไป ด้วยขี้มูกขี้ตาไหลหมด
กินผักเยอะๆนะคะ เขินอะไรอย่างเงี้ยไปเล่นละครได้ไงเนี่ย
กินอะไรอีกดีอะตอนเนี้ย
มีคาเฟ่
เอาล่ะ
กินขนมตาล
เราไปกินขนมตาลกับกาแฟต่อนะครับแถวๆนี้นะครับอยู่ใกล้ๆกันประมาณ2 กิโล
5 นาที
2 โลป่ะ
ใช่
5นาที
เดี๋ยวเราจะไปต่อที่มีคาเฟ่นะครับ
โจ๊ก
อยู่ในตัวเมืองเพชรบุรีเนี่ยแหละครับผม
ใช่เจ๊ตัวเจ๊
ระยะทาง2 กิโลคราวที่แล้วเราเคยไปมาครั้งนึงแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้กินกาแฟตอนนั้นเราไปเย็นแล้ว
เครื่องปิดมีแต่โอโกโก้เนาะ
กาแฟเขาปิดแล้วเครื่องเขาปิดเครื่องเร็ว ก็เลยอดกินวันนี้เดี๋ยวเราจะมากินกันอีกทีหนึ่ง
ต้องไปอะไรนะ เขาเรียกว่าต้องไปซ้ำ
ตามไปซ้ำ
เข้าของ
เดี๋ยวนี้ขับรถขึ้นไม่ได้เลยเมื่อก่อนนั้นเดินขึ้น
บริเวณนี้เขาเรียกสี่แยกสามเพชรบุรี เอ้ยใช่ปะตอนนี้เรียกสี่แยกสามเพชรบุรี
เงียบมากเลย
สำนักงานที่ดินเพชรบุรีนะโซนนี้
ราชการ
ของกินเยอะครับแถวนี้ศูนย์ราชการ
ศูนย์ราชการ
เวลาเพื่อนหนูทำเขาขอรบนะแล้วหัวหน้าบอกว่า เออ
ไอ้เรา
หลิวจี้ใช่ไหม
ไอ้เรารถคันไหนไปอ่ะ
แล้ว ถ่ายข้างหลังมันปุกเลย
คนเยอะ
คนเยอะจังอ่ะ ตอนนั้นแทบไม่มีคนเลยนะ
ไม่มีคนร้านปิดแล้ว
ผมถ่ายนี้ดิ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านมีคาเฟ่ครับ พาแม่เรามากินกาแฟ
แม่
เออ พาแม่มากินกาแฟ คราวที่แล้วมาได้กินแต่อะไรนะ
ให้กินกาแฟ
กาแฟไม่ได้กินได้กินแต่
ได้กิน
โกโก้กาแฟเขาปิดแล้วเรามาเย็นแล้ว6 โมง แล้วจะมากินขนมตาล
มันก่อนไปไม่ถึงที่บ้าน
จะซื้อฝากกินหมดแล้ว เค้กก็ได้ เค้กทุเรียนนะ
ทำไมมันกดต่ำลงขนาดนั้น
อืม หอมทุเรียนแล้วเกินนะ
หอมนะ
ไปกินกับกาแฟ
ฮะ สั่งโกโก้กับปีโป้
มาแล้ว
ปีโป้ เกไม่แปลกเดี๋ยวเอาเกตปากพี่ด้วย
จริงๆก็เนี่ยทุเรียนเลย
เดี๋ยวหมดเหรอ
นี่มันมีแก้ว ชาช่วยเจถือสิไปลูกค่ะชาขา ไม่กระดิกหูเลย เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยนะ
พี่กินไม่ถนัดเลยทุเรียนไงขนม
เดี๋ยวเอายอดก่อนเลย
ไม่ให้ไว้เจมันเอาคนละครึ่งกับเจสิ
อะไรไม่กินเนื้อทุเรียน
เออทุเรียนเลย
เจ๋ไม่ชอบกินเละ
ชอบผู้หญิงแบบนี้ยังเลยไม่ได้ดูคนที่หน้าตา
เดี๋ยวมันก็เลิก แม่บอกเลย เอาแม่เอาไม่อะไรกันไหม
เนื้อทุเรียน ฉ่ำ
ใส่ไปอาจจะดี
ผู้ชายต้องดีอ่ะไม่ดีมันจะโดนผู้หญิงเลิก
ทุเรียนหมอนทองแน่นอน
เอาพ่อ ไม่เสียงนั่นมันเหมือนสลิมเลยนะ ไม่เนี่ย
ปีโป้ อะไรอ่ะ โกโก้อีกแล้วอ่ะ
กินอีกแล้วชา
อืม
ยังไง
อร่อยกว่าร้านนั้นเยอะมาก
ไม่ใช่อ่ะ
อ๋อนี่กาแฟโกโก้เด็กกินได้อย่างเงี้ย
โกโก้เด็ก
อร่อยอยู่
เมื่อกี้ก็ผู้ใหญ่
โกโก้มันจะเป็นอย่างนั้นนะเป็นผงผง ไอ้ยาแพง
ไหนพูดดิอะไรเมนูอะไร
อะไรเมนูนี้พูดดิ
โกโก้ปั่น
เป็นไงมั้ง
สวยลูก
เหรอไม่ได้
กาแฟเมื่อกี้
ทำใจ
อร่อยอ่ะ
ถ้าเอาถามเป็นดาราหรือเปล่าเหรอ
ทำหน้าอย่างนี้นี่ฉันเห็นเธอ ฉันหลงเธอมาก
เล่นหน้าเลิกเล่นหน้า
มันเรียกอย่างนี้
ทุเรียนอร่อย
อร่อยไหมผมบอกอร่อย
อีกจานปะล่ะ
แค่นิดเดียวเองอ่ะ
ไอ้นี่
อีกจานปะล่ะ
มันซื้อตลาดแล้วเยอะ
ตัวที่อร่อยตัวที่เรียนเหรอ
ใช่ตัวทุเรียนอร่อยมาก
มีทุเรียนไอติมไก่ขนมเค้กนี่แปลกดีว่ะ
สั่งแค่นี้เหรอ
พยักหน้านี่คือ
อร่อย
อร่อย แต่ได้นะไอ้นี่ไม่มี
ขนมตาล
ขนมตาลที่แล้วมา
เดี๋ยวมาต้องมาซ่อม
อันนี้นะขนมตาลเหลือเยอะเลย
นี่เธอขับมาฉันมาซ่อมขนมตาลกันไหม
แล้วมาขนมตาลมีแต่กาแฟไม่มี
หมดกาแฟไม่มีไม่ชิมกาแฟเลยเธอไม่ชิมกาแฟเขาเลย
ครั้งนี้กาแฟมีแต่ขนมตาลไม่มี
เธอรู้ได้ไงอร่อยไหมอ่ะ
ก็บอกว่าปีเยลลี่อะไรเอ้ยโยเกิร์ตปีโป้
ปีโป้ เดี๋ยวสุด
นี่เดี๋ยวจะปล่อยดิ
มาเยียงไปอะไรแล้ว
ช้าอย่างนี้เออน่ะ
ติดไปคนนี้
ปลายิ้มได้นะลูกไม่เป็นไร
อืมเกะกะ
แต่รู้ว่ามีคนหนีก่อนเขาเลยอ่ะ แล้วว่าหายไปไหนวะอยู่ในรถละ นี่ก็เรียกว่าตัวรอดไหมลูกหนูเนี่ยแม่ตัวไม่รอด
หนูไม่เห็นหนูไม่คิดว่ามันจะ
สำหรับทริปชะอำก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับผม สนุกครับหาของกินเยอะครับวันนี้ ทั้งในตัวเมืองทั้งที่ชะอำนะครับ ที่พักก็โอเคดีนะครับผม คือร้านอาหาร ที่ห้วยทรายใต้ก็โอ้โห รสชาติเข้มข้นมาก ร้านนั้นนี่ยังจำไม่ลืม อร่อยครับผม เมื่อกี้ก็ไปกินขนมจีนมาก็ใช้ได้อยู่ครับ รวมๆแล้วก็ ถือว่าโอเคครับ ตอนนี้เราก็มาจบที่ร้านมีคาเฟ่นะครับ ก็กาแฟที่นี่ก็รสชาติดีครับ อร่อยครับ เมื่อกี้เรากินขนมเค้กนะครับ เป็นเค้กทุเรียนนะครับ ก็อร่อยครับ หอมทุเรียน ได้เนื้อทุเรียนสดๆด้วยครับ แปะอยู่ข้างบนเป็นท็อปปิ้งนะครับ <laughs> ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมกับการเที่ยวที่ชะอำนะครับ เพชรบุรีนะครับผมก็ ฝากกดติดตามแล้วกันครับ แล้วก็เดี๋ยวทริปหน้าไปที่ไหนก็ติดตามดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ